มาพบมาพ้อกันนะครับ กับผมกรกาฬสินธุ์นะครับ มาเจอกันวันนี้เป็นวันพุธนะครับ วันพุธที่ 17 กันยายนนะครับ หลังหวยรัฐบาลออก ก็ขอแสดงความยินดีและดีใจนะครับ กับทุกคนนะครับที่โชคดีร่ำรวยนะครับ นะ ใครหมานนะ ใครหมานใครโชคดีบ้างน้อนะครับ นะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ แนวทางเลขวิ่งเนาะ เงินล้านพี่น้องนะ สำหรับคอวิ่งมาราธอนนะครับ วันที่ 4 นะครับ ผลที่ออก 646 ล่าง 58 พี่น้อง <laughs> ก็มาเต็มๆนะครับ ในส่วนตัวเจาะเนาะ อาจารย์ให้ เดี๋ยวขอดูในข้อมูลเดิม มันอาจจะข้ามพี่น้องนะ ข้าม แต่ในเลขธูป เลขธูปมันไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะ เลขธูป เลขธูปนะเป็น 47 เหมือนกันมันชนนะครับ ก็บวก 1 ลบ 1 นะครับ ตามหลักนะ อาจารย์ก็ทำแบบนี้นะ ก็มา 47 46 เพิ่มไป 1 เป็น 48 ซึ่งมันชนกับเลขของเราอยู่ 4 47 และ 48 อยู่แล้ว ก็เลยมาเป็นลดที่ 46 ก็โชคดี ส่วน 58 ล่างพี่น้อง <laughs> เมื่อวันศุกร์ที่ 12 กันยายนเนาะ การจัดวันครบรอบ 58 ขวบนะครับ มาเต็มๆ เมื่อจัดมื้อนั้นตรงวันศุกร์ก็มา พ.ศ. นะครับ 0110 นะครับ แล้วก็วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ลาวก็เต็มๆ คือกันนะครับ ให้ 2 นะครับ นะ ตรงๆ เต็มๆ ก็เป็น 28 นะครับ ก็ดีใจนะ 28 ก่อนหน้านั้นน่าจะเป็นอะไร ก็เด้งๆ อยู่เนาะ ทั้ง 3 ตัวแตกนะครับ ก็มื้อนี้มาเบิ่งกันนะครับ ว่าเป็นตัวไหนอย่างไรนะ ต่อไปนะครับ ฮานอยเมื่อวานอาจารย์มาไลฟ์มาไหมทุกคน เต็มๆ อยู่ดีเนี่ย <laughs> อาจารย์ให้ 2 มาพิเศษ 29 ตรงๆ แรกนะ อ่ะ ตำนะครับ ตำฝั่งโขงนะครับ ผมพอไม่เห็นคอมเมนต์ ตำฝั่งโขงก็จะไปตั้งแต่ฮานอยถึงลาวเนาะ ทุกคนพิมพ์ตำฝั่งโขงเด้อ วันนี้ วันที่17นะครับ นาล่า6446นะครับตัวนี้หางเดียวนะครับวิ่งรูด6นะ สังเกตนายจันจะบวกลบนะคือตัวเด่นคือ64ก็ลด1แต้มคือ63บวก1แต้มคือ65นะครับนะอาจารย์ก็จะให้เม็ดเดียวอย่างนี้นะเพื่อความ ชัวร์ชัดนะไม่ประมาท ก็รูดนะครับนะบางคนก็ไม่รู้อีกว่ารูดคืออะไร19ประตูบน19ประตูล่างนะครับนะก็คือเขาเรียกว่ารูด นะครับ นะตามนี้ ทันเนาะต่อไปเราเอาเรา ใครได้มั่งเดี๋ยวก็ว่าเห็นอีกแล้วนะไลค์ให้แบบนี้หรือลงใน คลิปเรียว ให้อยู่ ลาวเมื่อ วันที่ผ่านมาวันจันทร์ ใครได้มั่งพี่น้องนะสิ3งวดแล้วเดี๋ยวนี้ นะ3งวดหลุดครั้งหนึ่ง3งวดหลุดครั้งหนึ่งอยู่ประมาณนี้แต่ก่อนได้6สูงสุด6นะแต่ก่อนปีย้อนหลังปีนุ่นมันยังยาวอยู่นะ3 เดือน4 เดือน นะก็เดือนหนึ่งมันมี4 อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งตอนนี้มันมี3 วัน ตอนนี้มันได้3นะคุณแมนได้28นะครับมีใคร ได้อีกนอกจากคุณแมนนะครับ อาจารย์ให้2เนาะนะครับ ให้วิ่งรูด2เนี่ย นะบางคนก็จะเล่นเฉพาะไอ้ตัวหางเดียวเด้ <laughs> เล่นเฉพาะตัวเจาะก็ได้นะทุกคนเพราะกันไว้ให้แล้วแต่ทางชัวร์ก็คือ รูดนะครับถ้ารูดแล้วมาเล่นเลข3ตัวขึ้นดักอย่างนี้ก็ได้ นะครับของวันที่ผ่านมา เมื่อครับก็คือตัวนี้นะครับวิ่งรูด0เห็นไหมเหมือนกันเป๊ะนะครับทุกคน นะวิ่งรูด0นะ เน้นที่04 40และ01 10นะ3ตัวชุดเดียวหางเดียวคือ104นะนี่อาจารย์ให้เมื่อวานเป็น104นะครับ ลองไปจัดเด้อนะครับถ้า เห็นแล้วเนี่ยมีโอกาส ลด หรือไม่รับนะครับถ้าถึงช่วงเย็น นะ เห็นก่อนซื้อก่อนเพราะอาจารย์ยังไม่ได้ให้ห้องไลน์เด้อพี่น้อง นะ ยังไม่ได้ให้ห้องไลน์เพราะห้องไลน์ไลฟ์สดเสร็จแล้วถึงจะไปวาง นะก็จะไปธุระนะเห็นแล้วเนาะ นะ นะครับตามนี้ เนี่ยโชคดีกันทั่วหน้า ใครจะเอาเลขวิ่งเงินล้านนะครับเลขวิ่งเงินล้านงวดที่แล้วให้4มา46นะ เลขวิ่งเงินล้าน วันที่1ตุลานะครับ1ตุลาจะได้ไปหาก่อน นะไปเล่นก่อนไปรูดได้เลยนะไปเล่นก่อนเพื่อนมันรูดได้ถ้าเล่นทีหลังเนี่ยมันไม่ได้ ทำไมไม่ได้เพราะราคามันไม่เท่ากัน นะราคามันอาจจะ ลด แต่ละตัวอาจจะไม่เท่ากัน มีไหมบ่เห็นอีกบ่ถ้าเห็นหวยลาวเมื่อวานก็เห็นรัฐบาลเพราะว่าหวยลาวอาจารย์ให้0รัฐบาลอาจารย์ให้ตัวไหน มีไหมอีกดูอีกก่อนนะลืมให้จำ <laughs> มีไหมเห็นไหมเอ่ยนะครับ ไม่เห็นบ่เห็นเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับจำไว้เลยนะจัดนานนะกว่าจะให้เพราะหวยเพิ่งออกนะครับอาจารย์ออกปุ๊บเมื่อวานก็คำนวณสดๆให้ไปก่อนแล้ว นะครับก็คือ ตัว นะครับงวดวันที่1ที่ผ่านมา16ที่ผ่านมาที่มันออกเมื่อวานนะครับคือให้4เลขวิ่งเงินล้านนะ งวดนี้นะครับประจำวันที่1ตุลา เมื่อวานอาจารย์ก็ให้นะพอหวยออกเสร็จอาจารย์ก็ใช้เวลาแป๊บนึง นะ ตัวนี้นะครับ6หินก้อนนะพี่น้อง ลองไปหาตัว หน่วยอะไรที่ เราชอบนะมาซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะ อาจารย์ก็บอกเกริ่นๆแล้วนะมันออกวันอะไรวันพุธ นะหามาใส่ หรือหาวิธีคิดของที่เราชอบมาประกบ หรือหา เด่นของสำนักอื่น นะที่มันเดินดีเป็นของอาจารย์มาผูก อย่างนี้ นะครับ ลองดูนะ ประมาณนี้นะครับ